พี่น้อยอายุเท่าไหร่
นี่ คนปักเทียนนะครับ
30 ปักแม่ง30อัน ปักแม่งเยอะ
มันพอไหมอะ30 อัน นี่นะครับ คนปักเค้กของเราอีคนปักเทียนของเรา ตัวหนังสือมองเห็นไหมนี่
กล่องนี้มันเท่าไหร่24อันปักมาก่อน24อัน
ไม่พอ เออ <laughs> ตัวหนังสือไม่ต้องเห็นแล้วเนี่ย ปักด้านข้างด้วยดิ ปักด้านข้างด้วย
ทำเป็นเรื่องเล่น
นี่มองกล้องหน่อย
ต้องกราบขออภัยคุณแม่ที่ปักไม่สวย เพราะว่าเราต้องปักตามอายุ
เออ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเทียนทำไมเยอะขนาดนี้ไปไปไป เทียนเยอะมากเลย Happy
Happy birthday
เฮ้ย โอ้โห
birthday to
to you
ไอ้เหี้ยเอ้ยจะไม่บอกเลย
อันนี้ของแม่พี่น็อต
ของแม่พี่
ฮะเอาเหรอ
ใช่
เอาคุณแม่ขอบคุณมากครับ มาตอนไหนเนี่ย ผมได้เซอร์ไพรส์จริง
พี่เอจุดเทียนแบบเยอะมากเลยอะ
โหแล้วเทียน
เขาให้ปักตามอายุไอ้เหี้ยมันไม่พอด้วย
<laughs> อ๋อ ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกคนนะขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
อธิษฐานเลยอธิษฐานเลย
นี่เป่าไหม้แล้วอะ
ดึงนะ
ต้องใส่ชุดวันเกิดด้วยดิ
เย้
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่
ส่งไปให้
มากินเลยกินเลย
พี่น็อตปูมากเลยอะมันจะโดนแบนไหมเนี่ย
ขอบคุณแม่มากฮะ ฮะ
<laughs> ไม่โดนแบนนะ
ไม่โดนขอบคุณฮะขอบคุณแม่มาก
อร่อย
มีคนกินแล้ว
อร่อย
กินก่อนด้วย
อ๋อที่บอกรอของเมื่อกี้อ๋อ ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกคนนะฮะ แล้วหิวแหละหิวจะของเค้กอีกเนี่ย
หิวละ
เนี่ยอร่อยไหม
อร่อย
เออ เอาคืนเอาคืน
ดีนะไม่อาบไอ้เหี้ย
เอาคืน
อร่อย ดีนะไม่อาบนะ อร่อยครับ
โอเค
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
สวัสดีครับ คือวันนี้เป็นวันเกิดน็อตนะฮะ ก็คือต้องขอขอบคุณคนแรกเลยครับ คือแม่ฮะ แล้วก็คุณพ่อฮะ สองคนแรก ที่ให้กำเนิดน็อตมานะฮะว่าเกิดมาถึงตอนนี้อายุ 32 ปีนะ ก็ ผ่านอะไรมาเยอะครับ ก็คือต้องขอบคุณแกนะฮะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็อีกคนหนึ่งฮะ คือภรรยาผมเองฮะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานนะครับผม ปีที่ 5 แล้ว แต่งงานเรียบร้อยครับผม ก็รอมีตัวเล็กนะฮะ แต่คือ ติดอย่างเดียวฮะออกต่างจังหวัดบ่อยครับช่วงนี้ และคืออีกอย่างคือต้องขอบคุณนะฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์นะฮะ ทุกข้อความไม่ว่าเพื่อน พี่ที่เป็นติดตามช่องน็อต แล้วก็แม่ถอนพ่อมอกนะฮะ ถ้าไม่ได้ช่องแม่ถอนพ่อมอกน็อตก็ไม่มีช่องทูบเป็นของตัวเองนะฮะ ต้องขอบคุณแกจริงครับผม อันนี้ต้องขอบคุณนะฮะ ขอบคุณ พี่ๆในเพจด้วยครับผม ในเพจเพจหนึ่งนะฮะ ที่ยอมให้น็อตโฆษณาช่อง ยอมให้น็อตลงโฆษณาทุกช่องทางครับผมในเพจพี่เขานะ ต้องขอบคุณเจ้าของเพจแล้วก็ พี่ๆสมาชิกนะ ที่คอยให้กำลังใจนะฮะ คอยอวยพรให้ครับผม ต้องขอบคุณจริงนะฮะ อันนี้ แล้วก็ขอให้พรทุกประการที่พี่ๆเพื่อนๆอวยพรน็อตมาในวันนี้ก็คือขอให้กลับไปสู่ ทุกคนที่อวยพรน็อตนะฮะ ขอบคุณจริงๆครับผม